สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ลุงหนานก็ได้เข้าป่ามาก็มา หาของป่าหางเลาะตามห้วยตามห้องเลยครับบ่ฮู้จะมีปูป่าอย่างให้ ให้ได้หันก็ครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอ ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามครับ ทั้งทั้งที่ทั้ง เอฟ ซี คนเก่าหรือคนใหม่ครับและขอขอบคุณ ท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ครับ ก็จะได้ก็ ขอกราบอภัยด้วยครับที่ว่าได้ไป ดูบ้านดูช่องท่านทั้งหลายจ้าบหน่อยครับ แต่จะ เข้าไปชมทุกทุกท่านเลยครับเพื่อไปศึกษาว่าท่านทำวิดีโอแบบไหนจะ เพื่อจะเอามาปรับปรุงใช่ครับ อาจจะจ้าหน่อยครับ ก็สำหรับทุกท่านที่เข้ามา อ่าใหม่ๆครับ เข้ามากดติดตามครับแต่ลุงหนานบา สามารถจะเข้าไป กดเข้าไปติดตามในตอนนี้เลยครับแต่ว่า วันหน้าวันตาก็ จะเข้าไปดูแน่นอนครับไปศึกษาครับว่าช่องท่านเป็นจะได้ครับ ก็เขาจะติด ถ้าเขากดติดตามเขารีบกดติดตามก่อนได้นะครับเดี๋ยว มันเป็นกฎของ YouTube ครับของฮู้ท่านก็ฮู้กันดีอยู่ครับเนาะ ก็วันนี้ก็จะมาหากินที่จะบ่ฮู้จะมีอย่างกินมั้งครับ เอาละครับ เมื่อตอนหน้าฝนก็ ห้วยแถวนี้ครับมีน้ำจะนักเลยครับ พอฝนหยุดตกถึงมาแล้งก็บ่ค่อยมีน้ำตัวใดครับ ก็ส่วนมากก็ พวกชาวบ้านเพิ่นก็มา เสาะหาปูแถวๆนี้ก็ส่วนมากจะมาตอนกลางคืนครับ ก็มาก็เอาเศษอาหารหรือปลาทูก็ได้ครับโรยโรยโรย ละไว้ครับเดี๋ยว ปูมันได้กินก็จะเข้ามา กินอาหารครับ จะจับง่ายครับ แต่กลางวันนี่หายากครับ น้ำใสเย็นครับ แต่บ่มีปูมีปลาเลยครับ หาช่วงก่อนหมดครับ จะได้เอาปีนะครับ เผาครับ เผากันน้ำพริกครับ วันนี้ห่อน้ำพริกมาครับ ห้วยนี่บ่บ่มีปูมีปลานะครับ พอมีร่องรอยที่ชาวบ้านเปิดมา ส่องเอาไม่คืนครับ คงจะหมดเลยครับบ่มีแล้วครับ ก็เป็นบ่เป็นหยังครับ วันนี้ก็ ถือว่ามาออกกำลังครับ น้ำก็แห้งครับบ่ค่อยมีน้ำนะครับ นี่ก็เป็นดอกดีปากกั้งครับ คนเหนือนี่ชอบกินขนาดครับ นี่ครับแต่มันยังไม่ใหญ่ครับ ปล่อยให้ใหญ่สักหน่อยครับ ดอกดีปากกั้งหรือ ว่านพญาเย็นครับอันเดียวกันครับ เดี๋ยวจะหาดูครับ กินข้าวแล้วก็จะหาดูครับว่าจะมีนักก็ถ้ามีนักก็ จะได้เก็บไปใส่แกงครับ แกงปลาแกงแค่ได้หมดครับ ดอกดีปากกั้งจะ ต้นแบบนี้ครับ ที่บางคนเป็นชอบเล่นว่านมันก็เอา ใส่กระถางเลี้ยงกระถางครับเป็น ว่านพญาเย็นครับ ก็ได้เผาปีนะครับกับน้ำพริกครับ ปีกล้วยปลาครับ ปีเผาก็ สุกเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะพากับน้ำพริกครับ เป็นแบบนี้ครับน่ากินครับ ก็ได้จะได้ถวายเจ้าที่กันครับ อืมที่กระถาง ขอบคุณกันเลย ครับวันนี้ก็ ลุงหนานก็ขอ ลาทุกท่านไปก่อนครับ ก็วันนี้ก็มาหากิน ในห้วยในดอยนี่ก็ว่าค่อยมีกินครับ เป็นอย่างครับเดี๋ยวก็จะหาเล่น เที่ยวเล่นตามแถวๆนี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามาดูมาชมครับก็ขอให้ทุกท่านจงประสบสำเร็จ ในด้านการงาน และขอให้ท่านโชคดี ตลอดทั้งปีใหม่นี้ครับตลอดทั้งปีเลยครับ ก็ถ้าท่านจะเดินทางไปทางใต้ทางเหนือได้ก็ขอให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงครับขอให้โชคดีเหมือนกันทุกคู่ทุกคนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ